งานคณะกรรมการ
ก็สวัสดีกันด้วยดิ
พื้นฐานหรือสคศ จะย้ำกับโรงเรียนต่างๆว่าการประเมินผลการเรียนเพื่อเลื่อนชั้น
มาเสียงแหบอีกแล้วเพราะเพิ่งตื่น
ยืดหยุ่นตามสถานการณ์
<laughs>
ไม่มีการ
ไม่ครับมันมีรอยสลักด้วย
เรียนแต่อาจใช้การประเมินผ่านใบ
ไอ้ครับมันมีรอยสลักด้วยดูดิ
ของพื้นที่ เช่นเดียว
ด้านบนมันสวยนะ
สอง
ดูด้านบนมันที่สวยมากๆ
ได้ตามสถานการณ์พร้อมยืนยันว่า
ซึ่งเหงามากๆตอนนี้ นี่ ผมก็ อี พี ที่แล้วผมก็เล่นกับน้องแล้วผมก็ ว่าจะเลี้ยงวัวทำคอกตรงนี้
การยอมรับจากชุมนุมเป็นอันดับ
อี พี ที่แล้ว
จากนั้นก็ขอความเห็นชอบจาก
ผมไม่รู้ว่าผมลงไปยังแต่
จังหวัด
ยังจำได้ว่า อี พี ก่อนทำแค่นี้นะ พระอาทิตย์ โคตรสว่างอ่ะ อืม
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงเข้ม แต่ในชุมชนที่มีการระบาด
ง่วง ง่วงมาก
ถือว่าเป็นสีเขียว จะเปิดการเรียนการสอนที่สถานศึกษา โดยความร่วมมือ
ก็ลอยได้ครับทุกคน
ความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนผู้ปกครองทีมเงินและอสมเข้ามาดูแล เจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมู มันคือหมูพิเศษนะ หมูพิเศษ ถ้ามองตรงนี้มันก็ เป็นหมู หมูใบไม้ใช่ไหม แต่ถ้า มันหมูหรือว่าเนี่ย เจอวัวครับ อืม เออ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันเลย ผมมีทอดปะเนี่ย ไม่มีทอดเลยอะ ไม้ผมก็ไม้ อ๋อ อี พี ก่อนนู่นผม เผาอันนี้นะ เผาทอดเอาไว้อะ
มันใส่ในตัวได้ไหมวะ ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวมึงลงไป <laughs> ไม่เกิดอะ เราวิ่งไปเลย มันต้องค่ะแม่น้ำหรือเปล่าก็ไม่ไม่ต้องข้ามนะ เฮ้ยเจอทานครับทุกคนทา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 น ทานครับ ฮะเจอแค่ก้อนเดียว เฮ้ยทานเต็ม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนะเดี๋ยวค่อย ไปดูทำ เราจะทำ จะทำอะไรดีวะทุกคน อ๋อจะทำฟาร์มนะวะ ผมจะไปหาเหล็ก ก็ทำกูถังนะครับ ไม่เจอว่าทำเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ทำ ตรงนี้ไม่น่าจะมีเหล็ก เพราะมันไม่ลึกไง เหมือนหลุมอุกกาบาตของเบนเทนเลยอะ เบนเทนที่มาเอาอะ น่าจะเก่าแก่ไปแล้วมั้ง น่ะหลุม อุกกาบาตของเบนเทน นะโนมินะโอบิตะโนโนบิตะ โนบิตะ เราไปดูถ้ำอีกถ้ำหนึ่งกันเลย ไป เดี๋ยวขอลงก่อนขอลงให้ได้ก่อนตอนนี้ ลงไงวะ ลงไงแบบไม่เสียเลือด ก็ลงแบบนี้นี่แหละ นั่นไงทุกคนทำด้านล่างนะเดี๋ยวนะ อืม หวังว่ามันน่าจะมีเหล็ก เจอทานเลย ไม่มีเหล็กเลยเหรอ ขุดหินก่อนนะครับ ขุดอันนี้ก่อนนะครับขุดเพื่อได้ใช้นะครับ เพื่อได้ใช้หินเยอะๆนะครับ เพื่อได้ใช้หินเยอะๆ ซึ่งตอนนี้ก็จะมืดแล้ว ก็ยังมืดก็ยังมืดละ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือง เมื่อกี้ผมเห็นเหมืองนะแต่ว่าเราจะทำ จะไปหาเหล็กมาจากไหนอะ หายแล้วก็ ขายลอนโกลิมนะครับ ถ้าจะหาเหล็กจะต้องขายลอนโกลิม เอาไป เมียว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  ทุกคนครับขอบตะวันกำลังจะลับลา นอนได้แล้วนะครับ เราไปหาถ้ำกันต่อเลย ไปหาดูถ้ำไปหาดูถ้ำ หาดูถ้ำนะครับ ตรงนี้นี่ฐานเต็มเลยถ้าผมยังไม่ขุด ผมจะหาถ้ำ นะครับ จะหาถ้ำนะ ถ้ำ ผมหาถ้ำเลย มันไม่ใช่นะตรงรูตรงนั้น นี่ไปสำรวจมาแล้วนะครับ เหลือตรงไหน เหลือตรงไหนอีกวะทุกคน เหลือตรงไหนอีก ไม่เหลือแล้วนี่ มันต้องลองไปดูตรงนู้น อยาก อยากลงดันเกี้ยนทุกคน ทางนั้นก็ไม่น่าจะมีแต่เดี๋ยวเราขุดหินไปก่อน ฟาร์มหินไปเลย อนาคตเราอาจจะได้ใช้ เยอะๆเลย นะครับ หินนี่แข็งแกร่งมากเลยนะครับ อืม ต้องใช้ที่ขุดอะ ถ้ามือเปล่าก็ตุ้ม เดี๋ยวมือแตก เราเราเราขุดด้านล่าง อ๋อไม่ได้ เอาเป่าประมาณด้านล่าง อุ้ยคุณทานทานเยอะมาก เราลงขุดฐานครับ ฐานเยอะมากเลยบ้านผม ฐานเยอะจัดจัด ดูดิ ถ้าเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วผมจะไปแลกฐานนะ ผมก็จะไม่ไปไหนหรอก ผมไม่ไปไหนหรอก งั้นผมก็จะอยู่บ้าน ไปถึงในเกมนะ ก็อยู่บ้านตลอดเนาะ เคมาออกหา อาหารกินนะ ตอนนี้ก็ขุดหินไป ขุดถ่านดิ ได้เลเวลแปดเหมือนเดิม นะตรงเนี้ยยังเยอะเลย ไม่ต้องแบ่งให้ใครครับ ถ้าใครเข้ามาผม ไม่ต้องแบ่ง ถ้าคุณบังเอิญมาเจอแบบแบบเนี้ย แบบคล้ายๆแบบเนี้ยอะไร ผมไม่ให้หรอก <laughs> ตัวดีวันดีคนใจร้ายไอฮีไอฮีไอฮี เนี่ยคนเก่าเขาทำแบบอือหือ ดูคนเก่าเขาทำแบบ คนเก่าที่มาเล่นกันผมอะคนแรกเลย ตอนนี้ผมเลเวลที่เก้าแล้ว นะครับ ผมเลเวลที่เก้าแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาขุดกันต่อ บางอันก็ drop เป็นเลเวลด้วย วันนี้ผมจะเลเวลสิบแล้ว เย่เลเวลสิบแล้วครับ เป้าหมายของเราคือจะไม่ได้ไปตีมังกรนะครับ เพราะว่าตีมังกรมันเดินทางอย่างไกลแล้วมันก็ทำให้ผมหลงด้วย ใช่ ใช่เลยมันทำให้ผม ผมเคยหลงไปแล้วละครั้งหนึ่งเลย เคยหลงไปแล้วนะครับ มัน mark มั่วมากๆ อุ้ย ทุกคนเห็นอะไรเมื่อกี้ไหม <laughs> แพะบินได้ครับทุกคน เย็ดแค่โคตรโหดกระโดดเย็ดอะ เนี่ยหลังบ้านเรา นะครับแต่เราต้อง อืม เออนัดเดียวแตกว่าแหละ โอ้ว่าแล้วต้องนัดเดียวแตก มันไงครับทุกคน ทาน เราเป็นจอมขุดฐานแล้วเนี่ยทำไมฐานเยอะเต็มบ้านเลยวะ ฐานยังเยอะเลยทุกคน บ้านผมนี่ฐานยังเยอะเลย อย่างนี้ก็มีเลเวลดิ ก็เลเวลผมก็น่าจะสูงนะครับ ก็เจอเยอะๆนะครับ อืม สวย จะเลเวลสิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับ โอเค โดนผมโดไปที่เรียบร้อย คือเอาจริงๆอ่ะคุณสร้างบ้านแบบนี้เลยก็ได้นะอืม ขอลองสร้างหน่อย มันมีขอบให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอา เอาไม้มาวางแล้วกัน ทุบไม้ทิ้งก่อน จียาตงเก วิง นามิกามิตุตุมนามิกามิตุตุม ตุตุนามิกามิตุตุม มาทุกคนเดี๋ยวเรามาวางกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะ นี่ เข้ามาแล้วก็เป็นอย่างนี้ เอออันเดียวต้อง ต้องใช้ให้หมด ไม่ใช่ ต้องใช้อันใหม่เอ้ย แกนี่เจ้ากระจก <laughs> เดี๋ยวเราไปวางด้านบนกันต่อ อืม เราสร้างไว้นะครับ เพื่อเป็น เอ่อ แบบ ความทรงจำครับ ความทรงจำเก่าของผม นะ เพราะว่าผม รักแบบนี้มากนะครับ ชอบแบบนี้มากเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะแบตผมจะหมดแล้ว นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรถบ้านของผม ซึ่งก็ยังมืดแล้วเดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะ เป็นอีกสักประมาณ โอ้โหไป ใช้เวลาไปเยอะเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาไปเกือบ เก้านาทีเลย เก้านาที เก้านาทีจริงด้วยฮะ เก้านาทีจริงด้วยยังนอนไม่ได้ แต่เราเอาอันนี้ครับมาฝาก <laughs> อย่างเยอะเลยอย่างเยอะอย่างเยอะ ชาซะเหลือเกิน นู่นทุกคนเห็นพระอาทิตย์ตกดินไหม อี พี นี้ก็จะเร็ว นะครับพอแปดปุ๊บก็จะบนเร็ว สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ นะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ ขอจบลงตัวไปก่อนนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่ ที่ เท่าไหร่แล้วอะ อี พี ที่สี่นะครับ ขอจบคลิปก่อน ไม่ไหวแล้ว